เรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเป็นในมุมของชาวกัมพูชาที่พูดถึงกรณีของคนกัมพูชาที่ยังต้องพึ่งพาโรงพยาบาลในประเทศไทย ก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันนะเมื่อมีคนมองต่างกันออกไปประเด็นมันเริ่มมาจากคนคนหนึ่งครับเขาบอกว่าที่บ้านเกิดของเขานะครับมันจะไม่มีเครื่อง CT หรือว่า MRI ที่เชื่อถือได้เลย หมอเฉพาะทางนี่ก็หาไม่ได้คือถ้าเป็นเรื่องหัวใจหรือมะเร็ง ผมไม่มีทางที่จะเสี่ยงรักษาในบ้านเกิดต้องพาไปไทยอยู่แล้วที่มันเป็นอย่างทุกวันนี้ก็เพราะว่าทางฝั่งโรงพยาบาลไทยเองหลายแห่งมีการยืนยันว่าเป็นการบริการที่ยังเปิดรับผู้ป่วยข้ามพรมแดนอยู่เสมอแต่ในช่วงความตึงเครียดหรือว่าความไม่แน่นอนเนี่ยบางหน่วยงานดูเหมือนจะพยายามที่จะชะลอการให้บริการเพื่อเหตุผลทางด้านความปลอดภัยอยู่นะผมห่วงเรื่องนี้กับคนที่เขายังไปที่เมืองไทยอยู่เป็นประจำก่อนหน้านั้นพวกเขาต้องพึ่งพาการรักษาและไปหาหมอตามนัดแต่ช่วงนี้สถานการณ์ทำให้มีอุปสรรคในการข้ามพรมแดน ขณะที่ความเห็นอื่นๆนะครับก็มาแสดงความเห็นกันนะฮะก็บอกว่า ผมเชื่อว่าหมอในกัมพูชาเนี่ยรักษาได้หลายอย่างแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้มีโครงสร้างที่มารองรับมันมาจากตัวระบบอย่างการที่ไม่ได้มีห้องผ่าตัดครบๆไม่ได้มีเทคนิคเฉพาะทางบางอย่างที่จะทำให้สามารถทำได้เทียบเท่าไทย อย่างเราเนี่ยก็รออุปกรณ์กันนานบ่อยครั้งคนที่ควรได้รับการส่งต่อก็จะมาถกเถียงกันว่าจะไปต่อหรือไม่เพราะว่าการส่งต่อก็มีค่าใช้จ่ายสูงระบบของเรามันไม่ได้เอื้อให้รักษาได้ต่อขนาดนั้น สำหรับผมคิดว่าคนที่เป็นแพทย์ในกัมพูชาไม่ได้แย่นะแต่ตัวระบบของเราไม่ได้สนับสนุนเลย อันนี้เขาบอกนะครับว่าตัวหมอน่ะคือก็พอๆกันแหละคือมีความสามารถแต่ว่าถ้าจะส่งต่อหรือว่าทำมากกว่านี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายนั่นเอง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ถามกลับไปนะฮะว่าแล้วคนจนล่ะคนยากจนจริงๆในกัมพูชายังไงเราก็ต้องการระบบที่ไม่ทอดทิ้งกลายเป็นว่าเมืองไทยดันให้ความหวังได้มากกว่ายิ่งคนที่สามารถเดินทางข้ามพรมแดนได้นั้นยิ่งสะดวกที่จะทำเลยสำหรับคนยากจนนะ ข้ามไปที่ทางฝั่งไทยใช้แค่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมไปถึงค่าใช้จ่ายเล็กน้อยในการรักษา คือถ้าจะจ่ายเงินทั้งทีนะทางฝั่งไทยคาดหวังได้มากกว่า ขณะเดียวกันนะครับความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะไปจ่ายค่ารถได้แม้กระทั่งค่าเดินทางค่ารักษาข้ามพรมแดน กลายเป็นว่าอย่างผมนะเห็นคนในชนบทบ้านเรายังใช้คลินิกชุมชนอยู่เลยคือเต็มที่หนักแค่ไหนยังอยู่ในระดับคลินิกชุมชน อุปกรณ์ก็ไม่พออยู่แล้วบางคนถ้าต้องขายวัวขายที่นาเพื่อรักษานี่แหละคือสิ่งที่มันไม่แฟร์ ส่วนคนพอจะมีเงินนะสำหรับผมเรียกว่าคนที่ไปเมืองไทยได้นี่คือคนที่พอจะมีเงินสักหน่อยอย่างน้อยต้องมีเงินค่าเดินทางหรือว่าจ่ายค่ารักษาที่นั่นได้ แต่คนยากจนแบบยากจนจริงๆในบ้านเราต้องพึ่งพาบริการในประเทศอยู่ดี ซึ่งมันก็เกิดช่องว่างทั้งทางการเงินและก็คุณภาพของการบริการ ขณะเดียวกันในมุมของความเห็นชาวกัมพูชาที่มีความรักบ้านเกิดนะฮะก็บอกว่า เรื่องนี้เองไทยก็ได้ประโยชน์จากเรานะทำไมเราต้องไปช่วยเขาด้วยอ๋อไปมองว่าไทยได้ประโยชน์ซะอย่างนั้นนะฮะ โดยก็บอกนะครับว่าบางคนพยายามจะสื่อสารว่าไทย ก็แค่ได้รายได้จากการรักษาชาวกัมพูชาทำให้เราเป็นตลาดส่งออกที่รักษาเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ แต่ที่เนี่ยพอเกิดปัญหาเกิดขึ้นระหว่างประเทศเขาก็ปิดพรมแดนได้เลย คนที่ยังต้องพึ่งพาไทยอยู่ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละคือตกอยู่ในความเสี่ยงเลย สำหรับผมมองว่าเราควรจะอยู่ในประเทศของเราเองนี่แหละมีแค่ไหนก็แค่นั้นเลย พอเราพึ่งพาภายนอกอย่างชัดเจนแบบนี้เมื่อมีข่าวปิดด่านหรือความตึงเครียดชายแดน ผลกระทบมันเกิดกับการเดินทางของผู้ป่วยข้ามพรมแดนเลยไม่รู้จะไปยังไงกันเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ตอบกลับเห็นด้วยกันซะอย่างนั้นก็บอกว่าไทยได้กำไรจากการรักษาชาวกัมพูชา แต่ดันไม่พูดถึงในมุมมองที่ชาวกัมพูชาไปรักษาและไม่จ่ายค่ารักษาเลยเนาะ เดี๋ยวดูในมุมมองของเขาก่อนแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าการไหลของผู้ป่วยข้ามประเทศ ไปที่ประเทศไทยเยอะเนี่ยผมคิดว่านั่นน่าจะสร้างรายได้ให้กับโรงพยาบาลในประเทศไทยอยู่ไม่น้อย ภาครัฐอาจจะประมาณนึงแต่โรงพยาบาลเอกชน ที่เปิดรับผู้ป่วยจากต่างชาติอยู่แล้วสำหรับคนกัมพูชาที่มีกระตังขึ้นมาหน่อย สำหรับผมมองว่านี่คือการสูญเสียรายได้และโอกาสในการพัฒนาบริการในประเทศของเราเอง โดยผมมองว่าการไหลออกของผู้ป่วยของบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ช่วยพัฒนาระบบสาธารณสุขภายในประเทศให้ดีขึ้นเลยแต่ดันไปเสริมศักยภาพของภาคเอกชนของทางฝั่งไทยด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดการถกเถียงนะครับโดยคนที่เข้ามาตอบกลับเนี่ยก็บอกว่ามันก็ใช่อยู่ตรงที่ภาคเอกชนของไทยเนี่ยมันดีสำหรับคนที่มีเงินจ่ายแล้วก็ไปรักษา แต่จริงๆแล้วคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยถ้าเอาด้านจำนวนอย่างเดียวนะจำนวนไม่น้อยนี่เป็นคนทั่วๆไปฐานะธรรมดาทั่วๆไปเลยแค่มีเงินค่ารถกับค่ารักษาประมาณนึง ก็ข้ามไปที่โรงพยาบาลรัฐของไทยโดยตรงซึ่งก็อยู่ทางพรมแดนอีกฝั่ง พอถึงเวลาเจ็บหนักเลยเขาไม่ทิ้งเรานะผมรู้สึกอย่างนั้นเขารักษาให้อันนี้เราพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาล แม้จะไม่มีเงินครบหรือว่าบางครั้งเนี่ยบางคนไม่มีเงินจ่ายเลย ผมค่อนข้างจะยอมรับตรงๆด้วยซ้ำว่าทางภาครัฐของไทยต้องแบกภาระอยู่พอสมควรทางด้านการเงินและทรัพยากรแทนกัมพูชาอันนี้ก็พูดถึงกรณีของคนที่ไม่ค่อยมีเงินจริงๆนะฮะที่ข้ามพรมแดนไปรักษา ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า คือบางคนชอบบอกว่า เราไปใช้บริการแล้วไม่จ่ายแต่ลองคิดดูนะ ถ้าอยู่บ้านเกิดหมอก็ไม่มีอยู่แล้วเครื่องมืออะไรต่างๆก็ไม่มี รักษาก็ไม่ได้อีก แล้วคนในครอบครัวนี่กำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบากจะเลือกอะไร มันไม่ใช่ว่าคนบ้านเราอยากจะไป หนีค่าใช้จ่ายค่ารักษาอะไรทางฝั่งบ้านเขาหรอกแต่มันไม่มีทางออกแล้วจริงๆแต่บางคนพูดเหมือนกับว่า เราไปหนีค่ารักษาพยาบาลของทางฝั่งเขาไปใช้ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่คนที่จ่ายตรงต่อเวลาหรือว่าก็ยังต้องพึ่งพาทางฝั่งนั้นอยู่ตลอดก็ต้องจ่ายกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมานะฮะก็บอกว่า ผมไม่รู้นะบางทีมันคือเรื่องของการช่วยเหลือข้ามชาติ ทางฝั่งไทยอาจจะมองว่าเรื่องนี้เสียเปรียบแต่จริงๆมันคือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแบบหนึ่ง มันเป็นธรรมดาที่ประเทศที่มีระบบแข็งแรงกว่าก็จะอุ้มเพื่อนบ้านที่ยังอ่อนแอมันเกิดขึ้นหลายๆที่ทั่วโลกด้วย โดยเรื่องนี้ในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็มาถามกลับนะฮะว่า แล้วคุณจะยอมให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่เราอยากจะเอาชนะให้ได้เนี่ยเขามาอุ้มเราอยู่ตลอดแบบนั้นเหรอ มันดีอยู่เหรอที่เราอยากจะแข่งขันกับเขาแต่ว่าเราต้องไปพึ่งพาเขาอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆลองคิดดูแล้วกัน คือถ้าเราอยากจะเติบโตกว่านี้เราควรจะหันมาปรับปรุงพัฒนาของเราเอง คือเรื่องนี้พูดเหมือนใครสักคนมีบุญคุณอะไรสักอย่างกับเราก็ไม่รู้ แต่มันเจ็บแสบตรงที่เรากำลังยอมรับว่ากัมพูชายังไงก็ยังต้องพึ่งไทย และก็ไม่รู้ว่าจะหลุดจากวงจรนี้เมื่อไหร่ด้วย ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ คือถ้าไม่มีโรงพยาบาลชายแดนของไทยที่รับรักษาคนบ้านเราฟรีหรือแม้กระทั่งอันนี้ฟรีกรณีของคนที่อาจจะทำงานที่เมืองไทย หรือค่ารักษาแค่บางส่วนหรือที่มันในระดับที่ไม่สูงเกินไป ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากนะอาจจะเจ็บป่วยมากกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ไปพอสมควร มันคือความจริงที่เจ็บปวดถ้าไม่มีโรงพยาบาลรัฐของไทยในหลายชีวิตเนี่ย ไม่ได้สุขสบายเหมือนตอนนี้หรอก ขณะที่ความเห็นชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่านี่แหละคือเรื่องตลกร้ายทุกครั้งที่มีปัญหา ที่เกิดขึ้นนะระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องนี้จะถูกหยิบยกมาพูดกันอยู่เสมอเลยว่า คนที่ข้ามไปรักษาทางฝั่งไทยเนี่ยคือใช้ทรัพยากรทางฝั่งไทยเยอะอยู่พอสมควรความจริงมันก็ใช่แหละแต่ถ้าพูดให้แฟร์ทำไมสถานการณ์ปกติไม่ค่อยพูดถึงกันเลยอันนี้ก็ถามกลับไปนะครับปัญหาก็คือเรามักจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีเมื่อมีปัญหา ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีความเห็นของชาวเน็ตฝั่งบ้านเราอยู่เหมือนกันนะที่เข้าไปโต้แย้งนะครับแต่ก็มีไม่เยอะมากนะ โดยในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่า คนกัมพูชาเนี่ยไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้ทรัพยากรของทางฝั่งไทยอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการรักษา ผมเข้าใจนะว่าทุกคนอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ความจริงก็คือ มีคนบ้านคุณจำนวนไม่น้อยนะเข้ามาใช้โรงพยาบาลรัฐของไทยโดยตรงทั้งคนที่เจ็บหนักหรือว่าคนที่อาการทั่วๆไปแล้วบางคนน่ะไม่สามารถที่จะจ่ายค่ารักษาเต็มจำนวนได้อันนี้น่ะถูกพูดถึงในบ้านผมเยอะ ก็เลยทำให้โรงพยาบาลรัฐของไทยต้องแบกค่ารักษาค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งมันเป็นเงินจากภาษีของคนไทย นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างสาธารณสุขที่เกินศักยภาพ คุณอาจจะมองไม่เห็นแต่เรามองเห็นเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยไปโรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยโรงพยาบาลรัฐก็ยังต้องรอกันนานพอสมควรอยู่แล้ว โรงพยาบาลไทยมีเตียงมี ICU มีหมอเฉพาะทางจำกัดอยู่แล้วแม้ว่าจะเปิดรับจากกัมพูชาได้ด้วยนะในโรงพยาบาลที่ใกล้กับพรมแดน แต่ระบบจริงๆมันก็ล้น ทำให้คนไทยบางส่วนต้องรอคิวนานพอสมควร แล้วก็ไม่มีเตียงในชั่วโมงเวลาเร่งด่วนด้วย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนในบ้านผมเอง มุมนี้นะผมอยากจะบอกถึงทรัพยากรที่จริงๆมันก็จำกัดแหละแต่เราก็ยังเปิดรับอยู่คุณควรจะมองเห็นทางด้านนี้กันบ้าง ขณะเดียวกันทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับพอมาเห็นในมุมมองนี้นะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ผมก็เข้าใจทางฝั่งไทยนะแต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปที่อยู่ใกล้ทางฝั่งไทยอยู่แล้วเนี่ยโดยพื้นฐานเขาก็ต้องหาทางหรือว่าไปในที่ที่ดีที่สุด อันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอยู่เหมือนกันผมเข้าใจว่าระบบของไทยมีข้อจำกัดแต่ลองคิดดูว่าถ้าอยู่บ้านเกิดถ้าเป็นในมุมของผมนะบ้านเกิดหมอไม่มีหมอเฉพาะทางไม่มี คือมันได้เต็มที่แค่ทั่วๆไปจริงๆอ่ะมันได้แค่ทั่วไปมันไม่ได้มากหรือว่าลึกไปมากกว่านั้นเครื่องมือเนี่ยก็ไม่ครบแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของเราจะรออยู่ได้ยังไงเราไม่มีทางเลือกจริงๆผมต้องบอกอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องของการเอาเปรียบนะแต่เป็นเรื่องของการที่อีกฝั่งเรามองว่าฝั่งไทยช่วยผู้คนได้จริงๆผมเลยยอมรับความจริงนะว่าคนจำนวนมากในกัมพูชาไปพึ่งไทยเพราะประเทศของเรายังทำระบบสาธารณสุขได้ไม่ดีพอ คนยากจนจริงๆเนี่ยก็ต้องข้ามพรมแดนไปอยู่ดีแต่ช่วงนี้ไปไม่ค่อยได้ คนมีเงินก็ไปเอกชนแบบนี้ก็ถือว่ามี2มุมมอง มันก็มีบางเคสนะที่คนไม่จ่ายค่ารักษาเลยพอโรงพยาบาลไทยแบกค่าใช้จ่ายคนไทยต้องรอคิวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ยอมรับด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามไม่ควรจะมองข้ามคนกัมพูชานะเพราะเรา ขอความช่วยเหลือกับคุณอยู่ขณะที่ในมุมที่มองต่างนะครับชาวกัมพูชาอีกคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เราก็พยายามของเราเองอยู่เหมือนกัน อย่าลืมว่าในพนมเปญก็มีโรงพยาบาลรัฐและก็เอกชนหลายแห่ง ที่เราพยายามพัฒนาขึ้นแล้วนะ แต่ปัญหาก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทหรืองบประมาณน้อยเขาอาจจะอยู่ใกล้ทางฝั่งไทยมากกว่ามันก็เลยเป็นบริบทอย่างที่เห็น ปัญหาก็คือคนที่อยู่ในชนบทจริงๆนะโรงพยาบาลหลายแห่งยังขาดบุคลากรและอุปกรณ์ คนบางกลุ่มที่อยู่ใกล้ไทยอยู่แล้วก็จึงต้องไปทางฝั่งไทยมันเป็นอะไรที่สะดวกกว่าค่าเดินทางค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าด้วย นี่คือมุมที่ผมพยายามจะสื่อให้เห็นภาพนะว่ามันสะดวกทางฝั่งนั้นจริง และในความเป็นจริงก็คือเขาก็จ่ายค่ารักษาให้กับโรงพยาบาลของคุณด้วยไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ว่าจะไปใช้สิทธิ์รักษาฟรีซึ่งมันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่คนที่ทำงานอยู่ทางฝั่งไทยนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมเห็นใจทางฝั่งไทยในเรื่องทรัพยากรอันนี้เขาพูดถูกนะ แต่ระบบสาธารณสุขของเรานี่ยังอยู่ในขั้นเบบีอยู่เลยถามจริงๆเถอะ ถ้าเราลงทุนเองระบบสาธารณสุขดีขึ้นนะ คนก็อาจจะไม่ต้องไปไกลถึงไทยแต่เรายังมีปัญหาในเรื่องของความยากจนและงบประมาณน้อย โรงพยาบาลเราก็เลยถูกจำกัดในทุกๆด้าน ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนครับบอกว่าผมก็รู้สึกผิดนะแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ก็ไม่มีทางเลือก เวลาอ่านสิ่งที่คนทางฝั่งไทยพูดถึงว่าเราไปใช้ทรัพยากรเขาเยอะ เอาจริงนะผมแอบเจ็บในใจนิดหน่อยนะแต่ก็เข้าใจ พวกเขาอาจจะต้องรอหมออยู่เหมือนกันแบบเดียวกับที่ประชาชนของคนกัมพูชาไปรับบริการแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่ของเราน่ะมันจำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นความรู้สึกผสมผสานจริงๆระหว่างความละอายกับความจำใจที่จะต้องพึ่งพา ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าถ้าไทยไม่ช่วยกัมพูชาเลยนะ ชีวิตของคนยากลำบากจริงๆหลายๆคนเรียกได้ว่าไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ ถึงอย่างไรก็เถอะ ผมจะชมไทยด้วยซ้ำนะเรื่องนี้ถ้าไม่มีโรงพยาบาลของทางฝั่งไทยรับรักษาเนี่ยคนจำนวนมากในกัมพูชาอาจจะหนักกว่านี้นี่คือความจริงที่แสนเจ็บปวดผมรู้นะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะ แต่อย่างไรก็ตามชีวิตคนก็สำคัญเหมือนกันความเห็นจากคนทางฝั่งบ้านเรานะครับก็ไปแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่า จริงๆมันนอกจากเรื่องของการรอคิวนานของคนไทยด้วยนะนอกจากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไทยต้องแบกรับด้วยต้องเข้าใจว่าแพทย์พยาบาลของไทยก็ต้องทำ OT เพิ่มหรือว่ามีงานที่หนักขึ้น บ่อยๆเวลาที่เคสผู้ป่วยต่างชาติเข้ามามากอันนี้คือโรงพยาบาลรัฐทั่วๆไปนะระบบมันจะล้นแล้วก็ทำให้บุคลากรของคนบ้านผมเนี่ยเหนื่อยหนักผลเสียส่งผลต่อคุณภาพการรักษาของคนไทยก็มีด้วย หลายคนอาจจะมองว่าเคยมาทำงานที่ไทยใช้สิทธิ์การรักษาได้แต่จริงๆนะยังไงภาครัฐของไทยก็ยังต้องแบกรับค่าจ่ายด้านอุปกรณ์เครื่องมือวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับคนต่างชาติซึ่งบางครั้งต่อคนคิดออกมามันเป็นแสนบาทเลยนะต่อเคส ผมก็เลยรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็นำไปสู่การที่กัมพูชาโดยเฉพาะ ในจังหวัดหรือพื้นที่ที่ใกล้ๆกับทางฝั่งไทยเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะขาดแรงจูงใจในการที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขของตนเองให้เกิดขึ้นในกัมพูชา ผมเห็นที่คุณพูดถึงว่าควรจะพัฒนาบ้านเกิดของตนเองใช่มันใช่แหละแต่พอไทยเปิดรับการรักษากลายเป็นว่าคนกัมพูชาหรือแม้กระทั่งภาพรวมของสเกลทั้งประเทศของคุณเองก็เห็นว่ายังพึ่งพาไทยได้อยู่แล้วก็จะพัฒนาทำไมมันก็ไม่ได้เกิดแรงกระตุ้นทำให้คุณจะต้องรีบมีมาตรฐานที่ดีขึ้นในเร็ววันถูกไหม เมื่อคนกัมพูชาเข้ามาพึ่งไทยตลอดแบบนี้ประเทศของคุณเองก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเลย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับบอกว่า มันเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงแล้วคนก็ไม่ได้คิดด้วยแต่เริ่มจะคิดมากขึ้นเลยแหละเมื่อไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามมาทางฝั่งไทยได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นเรื่องนี้จะทำให้คนจำนวนมากในกัมพูชาเริ่มที่จะคิดอย่างชัดเจน นี่แหละเวลาเกิดปัญหาเกิดขึ้นความตึงเครียดเกิดขึ้น คนจะเริ่มคิดแล้ว และตรงนี้เองจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้ ความเห็นในช่วงท้ายนะครับก็บอกว่า ตอนนี้นะผมก็เริ่มเข้าใจนะว่าประเทศเราไปพึ่งโรงพยาบาลไทยเยอะขนาดไหน ก็ตอนเกิดขึ้นนี่แหละผมเห็นด้วยเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนคนไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทรัพยากรให้เราอันนี้ก็หมายถึงโรงพยาบาลนะ มันเหมือนกับเรากำลังยืนเกาะข้างหลังเพื่อนบ้านอยู่แล้วเขาก็ยอมที่จะช่วยทุกอย่างให้เห็นแล้วก็รู้สึกเจ็บใจแทนประเทศตนเองจริงๆเอาไปแทนประเทศตนเองทำไม ข้อเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าผมเคยเห็นข่าวว่าคนบางส่วนนะไปโรงพยาบาลทางฝั่งไทยแล้วไม่จ่ายเงินเต็มจำนวนเลย อันนี้แหละทำให้ผมคิดนะว่าเราไปเอาเปรียบเพื่อนบ้านหรือเปล่า ตอนเกิดความตึงเครียดขึ้นนี่แหละระหว่างชายแดน เราเริ่มจะเห็นเลยว่าคนจำนวนมากบ้านผมนะพึ่งพาไทยเยอะ พ่อแม่เพื่อนหลายคนถึงขั้นต้องเลื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้จะได้นัดกันอีกทีตอนไหน กับผู้คนทางฝั่งนั้น หรือว่าหมอทางฝั่งนั้น เริ่มเข้าใจถึงปัญหาว่ามันไม่ได้ไกลตัวแล้วนะตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เองก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นความเห็นที่หลากหลายนะครับของชาวกัมพูชาเกี่ยวกับกรณีที่ยังต้องพึ่งพาไทย ขยายเพิ่มเติมนะครับในมุมที่ว่าคือถ้าไม่มีทางฝั่งไทยอยู่นะคนกัมพูชาหลายๆคนลำบากไม่ได้สุขสบายแน่นอนแล้วท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงและนั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะฮะถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับและฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่นะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับวันนี้สวัสดี